เขาบอกว่ากุนซือของทั้งสองทีมนี่โอ้โหชื่อดังไม่แพ้กันเลยค่ะ
ค่ะ
ช่างรังกับพี่หมวดส่งของเรานะคะ ละออยังอยู่หัวเรือค่ะสำหรับเจ้าแม่ประดู่ทองนะคะท้ายเรือจ่าเบียร์นะคะหมวดละออก็
อ่า ใช่ค่ะ
เต็มที่ค่ะ
ค่ะจ่าเบียร์ก็ยืนอยู่ด้านหลังนะคะหน้าขาวๆหล่อๆที่ใส่แว่นคนนั้นเลยค่ะ เอฟ ซี เชื่อว่ามองแวบเดียวนี่รู้เลย
อ่าอาจจะมีฝีพายใหม่บางส่วนด้วยนะคะ
อ่า ใช่เอามาเติมนะคะเอามาเสริมเป็นประสบการณ์ค่ะเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมรอเลย
แต่ที่ฟูลทีมนี่เลยค่ะเทพนรสิงห์แปดแปดนะคะโค้ชแปะกลับมานั่งหัวเรือนะคะ
ค่ะ
ท้ายเรือพี่ผันรับสองจ็อบนะคะ
อ่า
ทั้งจากนารายณ์แล้วก็เทพนรสิงห์แปดแปดนะคะ
ค่ะพี่ผันหน้าขาวนะคะนี่เลยสุดหล่อสุดเท่เหมือนเดิม
ยังเก๋าอยู่ ร่างยังบึกอยู่
ค่ะพี่ผันร่างทองใช้คำนั้นดีกว่าสองลำไม่สะกิดเลย
อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ ทีมงานโค้ชแปะสิงห์บางพระนอนปุ้ยประดาทองแก๊งเสื้อม่วง
อ่า ค่ะแต่ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมายังไงนะคะรอติดตามค่ะคู่นี้จะมาชิงจะมาแข่งขันกันปีหน้าด้วยวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมจนถึงหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
โดยช่างรัง ก่อนจะปีหน้าดูเที่ยวนี้ก่อนนะคะ
สนามนี้เลย แต่สนามนี้ใช้คำว่าตอนนี้ไม่มีใครนั่งแล้วนะคะแฟนๆเรือยาว
อ่าหลายคนบอกว่า จะมีเที่ยวสามหรือเปล่าแน่ๆล่ะว่าแฟนประดู่อยากให้มีเที่ยวสามแต่แฟนเทพนรสิงห์แปดแปดบอกขอจบที่เที่ยวนี้เถอะ
อ่า รีบกลับบ้านใช่ไหม
อยากได้สองแชมป์นะคะ
อยากจบสองเที่ยวแต่อย่าลืมว่าประดู่ก็มาด้วยพละกำลังเหมือนกัน
จ่าเบียร์บอกว่าผมพายประดู่ทองขึ้นมาชุดใหญ่ผมก็เต็มที่เหมือนกันน้องจินนี่ก็เกาะดูหน้าจอเต็มที่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ่า กองเชียร์ก็จะจ่อเหมือนกันนะคะตอนนี้ค่ะ
ไม่ต้องสงสัยนะคะน้องจินนี่คือ
อ่า
<laughs> คนสวยแม่บ้านของจ่าเบียร์นะคะ
อ๋อไอเราก็นึกว่าจินนี่อลาดินอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่อนี้มีที่มา
แต่ที่เหนื่อยที่สุดตอนนี้นี่แหละค่ะ
<laughs> ค่ะ
ทีมงานวุ่นวายทรานสปอร์ตนี่แหละค่ะทีมปล่อยเรือของเรา
เออหอ หอจกวุ่นวายแท้ไม่มีใครยอมใครอ่ะเตรียมแล้วค่ะ
อย่างที่บอกนี่คือการชิงไหวชิงพริบกันสุดๆเพราะนี่คือเที่ยวตัดสิน
อืม
จะจบที่เที่ยวนี้หรือมีเที่ยวสามอยู่ที่เที่ยวนี้แหละค่ะ
ค่ะอ่าเตรียมแล้วนะคะตอนนี้ รอเช็คก่อนค่ะซ้ายขวา
จะเหลือบกันนิดหน่อยไม่ได้อ่ะ
โอ้โหเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็ถ้วยรางวัลถ้วยแห่งเกียรติยศค่ะ อ้าวไม่ได้อ่าไม่ได้นะ
แปดแปดต้องการป้องกันแชมป์และต้องการถ้วยพระราชทานใบที่สองของปีนี้ค่ะ
เออ ค่ะกองเชียร์ก็บอกว่าจานปล่อยเธอจานปล่อย
ส่วนประดู่ทองก็บอกว่าอยากจะได้แชมป์ใบที่หกมาดูค่ะ
ค่ะออกมาแล้วค่ะ
ชิงถ้วยพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของปัจจุบันเที่ยวที่สองร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือราชนาวีไทยเจอกับพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายของป่าชนิดเทพไว้ในนามเทพนรสิงห์แปดแปดเอาละไว้เดี๋ยวว่าได้เดี๋ยวว่าได้เสือเท่าแมวเก้าชีวิตจากจังหวัดสระบุรีเที่ยวแรกชนะมาได้หนึ่งเที่ยวเที่ยวนี้เริ่มจะคุมอีกแล้วก็คุมคุมเชิงมาเบียดกันไปเบียดกันมาเบียดกันไปเบียดกันมามองตามสายตาเจ้าแม่ประดู่ทองตอนนี้ตกที่นั่งลำบากแปดแปดผายแรงแสงหนีแล้วจ้าจะบอกเฮ้
เอาละเว้ยพอไปแปดออกตัวมาผายไปมองไปเช็คไปมองไปชำเลืองไปดูจังหวะไปกันนี่ว่าควบคุมสถานการณ์คุมเชิงว่าจะเอาเอาจะเอาแขนเอาขายังไงเราจะได้ระวังได้ถูกแต่ตอนนี้ประดูได้ศึกศักดิ์ศรีไม่ได้ศักดิ์ขาวดำธรรมดาศึกศักดิ์ศรีทหารเอาละเว้ยถอนทหารอดทนเคาะเคาะสู้แล้ว
ว่าแล้วจะเคาะอย่างนี้คือเขาเรียกว่าเคาะแบบสุดใจสู้ด้วยใจนั่นก็คือพี่น้องชาวทหารเรือกองเรือเอาด้วยดูที่ว่าหมดไปภายไล่เบียดกันมาประดูทองประดูทองหมดไปหมดประดูทองไม่ยอมหมดไม่ยอมหมดเอาเทพนรสิงห์แปดแปดหนีแล้วกันมาหนีแล้วกันว่าแล้วเทพนรสิงห์แปดแปดก็หนีเข้าเส้นชัย
เส้นชัย ขอบคุณนะครับขอบคุณเรือทั้งสองทีมด้วย
แม่ ไม่มีเที่ยวสามค่ะจบที่เที่ยวสองก็เป็นเทพนรสิงห์แปดแปดที่ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จได้ครองถ้วยพระราชทานและนี่คือถ้วยพระราชทานใบที่สองของปีนี้ของเทพนรสิงห์แปดแปดต่อจากสนามกำแพงเพชรค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะและถือว่าเป็นการรักษาแชมป์อีกหนึ่งสมัยของเทพนรสิงห์แปดแปดนะคะครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโอ้โหปีนี้ชื่นชมและขอแสดงความยินดีกับสจโด่งจริงๆค่ะต้องมาว่าแต่งตัวหล่อมารับถ้วยพระราชทาน
เท่ากับว่า อ่าเท่ากับว่าคู่นี้ปีนี้เจอกันสี่ครั้งนะคะ
ค่ะ
รอบชิงชนะเลิศสามครั้งประดู่ชนะสองเทพนรสิงห์ชนะหนึ่งรวมถึงรอบรองชนะเลิศเทพนรสิงห์ชนะอีกหนึ่งเท่ากับว่าคู่นี้เจอกันสี่ครั้งปีนี้ฝั่งละสองครั้งเสมอค่ะ
ค่ะ อ่าแต่ไม่เป็นไรค่ะวันพระไม่ได้มีหนเดียวค่ะเดี๋ยวมาเจอกันสนามหน้าหรือว่าสนาม